ครับ
มึงมาเตะกระสอบสอบมวย ไปชกมวยชนะยังมึงชนะมึงอยากกินแล้วมึงก็ไปซื้อเอา
ผู้เป็นสอนจังสี่ตัวนี้เนาะ
เข้าเมืองตาเหลก็ต้องเหลตาตามนะครับ
ตาเหลว
เข้าเมืองตาเหล
ตาเหลวโอ้ยผู้ใดมีบ่เข้าเมืองตาเหลต้องเหลตาตามบ้าบ่เข้าเมืองตาเหลว
มีหรอ
แต่เดี๋ยวตับครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับใกล้ผม อยากใกล้
ครับครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปดำเนินรายการเป็นการพิสูจน์นะครับ antigen test รู้ผลภายในสามนาที เพื่อการถ่ายทำที่ สมบูรณ์แบบ
เอาขีดหนึ่งผ่าน
ครับ อ่า ไอ้กินเป็นยินบ่ครับคนบ้านเฮา
บอกตรงๆนะ
ครับ
กินว่าเป็นกินว่าเป็นกินว่าเป็น
อีทีบ่
เนี่ยนะครับ
เอามื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดแจ่วเพียก่อน พ่อเป็นนักมวยแต่ว่าไม่ใช่เป็นค่ายมวยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่แต่ว่า พ่อก็มีหลังบ้านมีต้นมะขามไง
ครับ
ก็มีกระสอบทรายใบหนึ่งพ่อก็ลากมาบอกว่ามานี่มึงอยากกินปลาบ่ นี่อยู่ในกระสอบ อยากกินกุ้งอยู่ในกระสอบ
อ่า
เออมึงอยากได้รถได้บ้านมันมีมาทุกอย่างในกระสอบ
ครับ
มึงมาเตะกระสอบสอบมวย ไปชกมวยชนะยังมึงชนะมึงอยากกินแล้วมึงก็ไปซื้อเอา
ผู้เป็นสอนจังสี่ตัวนี้เนาะ
พอว่ามีอย่างจะ มีแต่สมบัติเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
ประมาณเนี้ยมึงอยากได้อย่างมึงหามันมีทุกอย่างมีทั้งบ้านทั้งรถอยากกินปลามึงก็มาเตะกระสอบกินปูก็เตะกระสอบประมาณนี้แหละ ผมบ่เคยกินจักเทียแบบ <laughs> เอาพี่ยินยังกินวะ
นี่บ่ย่าง ตีมวยไปทั่วโลกแล้วก็ยังบ่ย่านดอก
มันก็มันก็แซ่บอยู่ด้วย
แน่เลยครับ อืมกินดูฮอตตับครับพี่น้อง
มารายการเพื่อนเนี่ยเข้าเมืองตาเหลก็ต้องเหลตาตามนะครับ
ตาเหลว
เข้าเมืองตาเหล
ตาเหลวโอ้ยผู้ใดมีบ่เข้าเมืองตาเหลต้องเหลตาตามบ้าบ่ เข้าเมืองตาเหลวอันนี้พกดีครับนี่ที่เด็ดนี่ที่มันหุ้มห่อหุ้มดีพกดีมัน
ไปคุณกินปลามาพี่กินข้าว
นี่ขมๆเลย
เดี๋ยวผมจะทำเป็นอันนี้ให้พี่สมรักไปกินนะครับผู้ชมผู้ชมบ้างนี่ เบื้องต้มร้านผมนะผู้ชมนะมาแล้วต้องสั่งหรือว่าใครไม่มาก็สั่งออนไลน์ได้ตอนนี้
และลีลาลวดลายทำฉันไหลลง
อืมครับครับ
ครับชกมวยไทยยักษ์เถื่อไอ้นับได้บ่
มวยไทยประมาณห้าร้อยห้าร้อยขึ้นห้าร้อยกว่าเที่ย
ชกมวยไทยมาประมาณห้าร้อยครั้งถือว่ากวาดเรียบแถวแถวขอนแก่น กวาดเรียบจนไม่มีไผกาตีนั่นแหละว่า
อีสานย่ำเขาจ้างมาจ้างพอมาจ้างผมไปตีอ่ะ
ครับ
ไปเรื่อย วังสะพุงหนองคายอุดรสารคามก็เฮ็ดไปเนี่ยเขาเขาเปลี่ยนชื่อผมไปเรื่อย บางคนเนี่ย บางฮอดไปแล้วก็ไม่ได้ตีเด้ชื่อมันเปลี่ยนได้แต่หนามึงย่ำมากปานใดกูจำได้ผู้เฒ่า
อ๋อ
อืมอืม
โอ้โหผู้ชมครับ ตีขนาดจนว่าต้องเปลี่ยนชื่อเพราะว่า คนที่จำชื่อว่าสมรักเนี่ยบ่มีไผตีน้ำ
มันไปเลย
กวาดทั่วภาคอีสานเรียบร้อย
ครับ
แล้วบาดที่นี่เขามาในกรุงเทพคือว่าพ่อเป็นคนเห็นแล้วว่าโอเคมันบ่ครับจังได
ตอนนั้นผมเรียนมหนึ่งอยู่อยู่อยู่ขอนแก่นเนาะ ผมมาตีกรุงเทพ
ครับลังลังสิต
วันศุกร์วันรังสิต
อ่าวันเสาร์
วันเสาร์การุณเวศ
ครับ
บางแสน
ครับ
วันอาทิตย์กลับมาชกเวทีมวยสำโรงแล้วกลับขอนแก่นไปเรียนต่อวัน
กลับบ้าน วันจันทร์
วันจันทร์เออเรียนวันเดียว
โอ้ ตีจนแบบว่าแถวอีสงอีสานนี่ไม่มีใครสู้แล้ว
อืม
ก็เลยมาตีศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่กรุงเทพ
อืม
เที่ยวกลับไปนอนที่ที่ขอนแก่น
อืม
แล้วจังไดได้มากรุงเทพเต็มตัวไอ้ตอนนั้นอยู่ค่าย
จังหวะว่าหัวหน้าค่ายที่อยู่กรุงเทพที่มาเห็นเราชกอ่ะ
ครับ
เขาก็ตามไปขอนแก่นอยากได้อยากได้ผมมาชกที่ขอนแก่นมา มากรุงเทพ
หัวหน้าค่ายที่เห็นพี่ชกที่นี่กรุงเทพอ่ะตามไปเบิ้งเลย
อืม ตามไปคุยกับพ่อผมอยู่ไปไปขอหัวหน้าเก่าที่ขอนแก่นด้วยไง
ครับ
เรามาคุยกัน
อ
เอาอืยู่นี่มันก็ไม่ได้ชกผมไปตายดามหน้าเดียว
ม ครับ
อยากไปเรียนกรุงศรีกรุงเทพ อยากไปชกมวยหาเงินช่วยแม่
ก็เลยเป็นการเข้ากรุงเทพแบบจริงจังเลย
อ่าแล้วก็มาเรียนต่อที่โรงเรียนพดุงศิษย์
โอ้ศิษย์เก่าพดุงศิษย์นักมวยเขาดังอันนี้นี่
ม อ่ามสองอ่าเรามีกีฬาสีเราก็ชก ได้เหรียญทองแล้วก็เป็นตัวแทนโรงเรียนไปต่อยนักมวยกทมนักมวยกรมพละก็ได้แชมป์ตลอด ได้เบสบ็อกเซอร์ก็เลยเรียนฟรีมาตลอด
อันนี้พี่น้องครับอ่อมเสือร้องไห้แบบว่าสูตรเล็บรุดเลย ผมนี่ขาดบ่ได้คือตัวนี้ครับพี่น้องครับ
อ๋อ
นี่นี่นี่ น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับนี่ตาตำมั่วใส่เข้าไปครับใส่ได้ทุกอย่างครับ
เออแซ่บแซ่บแซ่บ
ครับถึกเคยถึกนอกบ่ครับ
ผมเคยโดนน็อก บัวขาว ปอสิเชษประมาทผมอยู่ละปีกว่าไม่มีคู่ชก
ครับ
ก็เลยเขาเลยประกบเจอกัน
อ่า
ผมก็โอ้ยสบายกูหัดมากับมือ
โอ
อะไรวะยาคู่เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
้ อ่า
เออประมาณนั้น
ถึกนอกจักเทือครับไอ้ในชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงเหรอ
อืม
ผู้ชายคนนี้ โดนน็อกบนเวทีแค่หนึ่งครั้งอ่าพี่น้องครับเดี๋ยว พักเรื่องมวยจังหน่อยแล้วผมจะให้พี่สมรักเพิ่นบ่เคยตำบักฮุงน้ำปลาร้าปรุงรสตำมั่วเนี่ยใครตำก็อร่อยเดี๋ยวผมให้พี่ชายผมลองตำดูมันสิแซ่บบ่ น้ำปลาร้าครับพี่ชมครับน้ำปลาร้าตำมั่วแซ่บนัวคู่ครัวคุณนะครับอันนี้ครับสูตรมากกว่าสามสิบปีน้ำปลาร้าตำมั่วนี่มีสาขาทั่วประเทศเราหนึ่งร้อยยี่สิบสาขาแล้วแล้วก็มีที่ต่างประเทศสี่สาขาโรงงานผลิตได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี ไผ่ตำกะอร่อยเอ้าพี่สมรักสูตรต้นตำรับอันนี้ แซ่บ
เฮ้ยแซ่บเลยอ่ะ
ไผ่ตำก็แซ่บครับพี่น้อง
อืมแซ่บเว้ย เฮ้ยแซ่บเว้ยแซ่บแซ่บ
แซ่บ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 
แซ่บจริงไม่ได้โม้เนี่ย
กะตัวนี้ครับนี่ก้อยหอยหน้าครับไอ้ หอยสุกแล้วหอยหน้าเฮา
อย่างนี้มัน
อืม
อืม
ผู้ใดชอบอาหารมันบ้านเชิญครับ
อืม
ตรงนี้ก้อยไข่ เนื้อปลาร้าตำมั่วเนี่ย
อืม
อย่างนี้นะครับผู้ชม เขาจะมีขนาดนี้ด้วยขนาดนี้หาซื้อได้ที่แมคโครนะครับทุกสาขานี่สำหรับคนที่ต้องการประหยัด หรือว่ามีร้านอาหารอยากใส่เนี่ยเราเอามาทำเป็นสูตรเราก็ได้อันนี้สูตรเข้มข้นนะครับ ซื้อว่าถือมาหนึ่งแกลลอนนี่โอ้โหใช้ได้นานมากๆเลยนะครับส่วนขนาดนี้ก็ ง่ายๆซื้อได้ตาม บิ๊กซีโลตัสแมคโครหาซื้อได้เลยใช่จังใดคือได้มาตีมวยสากลสมัครเล่น
อืม ตอนอายุสัก สิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยไม่ได้ชกมวยไทยเลยก็เลยตอนนั้นมี กีฬาแห่งชาติที่อยุธยา
อ๋อ
ก็อาจารย์โทรหาอาจารย์ที่ขอนแก่นอาจารย์ เดี๋ยวผมไปชกให้เขตสี่ปุ๊บ แล้วมวยไทยก็ไม่มีชกเดี๋ยวผมไปเที่ยวหน่อย
โอ้
ประมาณนั้น
ชกข้างบ้านเกิดเป็นตัวแทนของบ้านเกิดขอนแก่นเขตสี่
เออ
พอไปชกกีฬาแห่งชาติครั้งแรกเป็นตัวแทนเขตสี่ขอนแก่นได้เหรียญทองไหมครับ
ได้เหรียญทองเลย <laughs> ชนะทีมชาติหมด <laughs> ชนะพอผมได้ทองเสร็จปั๊บเนี่ยก็กรมหน่วยงานต่างๆก็มาดึงตัวผมเข้าทหารไงนะก็เลยเลือกเข้าทหารเรือ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นทหารเรือแล้วช่วงนี้
ก็เป็นทหารเรือเรือเอก
มาถึงใกล้จะใกล้ไฟประทับใจแล้วล่ะที่พี่สมรักไปแอตแลนตาตอนนั้นผมน่าจะอยู่ม สี่ ม ห้าครับผู้ชม
ครับ
ไปเล่นคอนเสิร์ตของวิไลนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ตอนนั้นไปเล่นโปงลางเสร็จ
อ๋อ
อู้
อืม
ถนนมือนั่นน่ะโล่งเบิดวันที่จะขึ้นชิงอ่ะคือยังไงเราได้เหรียญเงินอยู่แล้วใช่ไหมพี่รอบรองเสร็จวันนั้นมันความรู้สึกเป็นยังไงพี่มันมั่นใจไหมขนาดไหน
คือรอบชิงวันนั้นนะจริงๆแล้วนะครับ ผมมั่นใจตั้งแต่ก่อนทางแล้ว
โอ้โห
มั่นใจทุกทีมในทีมสมาคมมวยเนี่ยมั่นใจผมแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะตลอดผมไปครั้งแรกเนี่ยผมแพ้
ครับ
บาร์เซโลนาที่ผมติดทีมชาติที่คัด
ครับ
ผมก็ไปแข่งโอลิมปิกบาร์เซโลนา
ครับ
ผมแพ้เจ้าภาพ
ครับ
พอแพ้กลับมาไม่มีใครสนใจผมเลยส่งกลับหมดปุ๊บปั๊บมันก็เลยพอพี่อาคมเชียงรายได้เหรียญกลับมา
ครับ
พวกผมไป ไปแอบดูในห้องน้ำ
ครับ
ตึกวีโอพี
อ่า
เรา ไอคนที่เปลี่ยนตัวเครื่องกับพวกผมแม่งเดินลงมา
ครับ
คล้องพงรับเหมือนวีรบุรุษเลย ผมเลยมองภาพตรงนั้นพอเราเอาละคราวหน้าเนี่ย
อืม
กูจะกลับมาอย่างวีรบุรุษเออไม่ก็เลยมุ่งมั่นแล้วตะเวนตะเวนชกทุกแมตช์ทุกประเทศ
อ่า มั่นใจตั้งแต่ไปโอลิมปิกผู้ชม
ใช่
นี่คือความมั่นใจเออมันมันก็เป็นแรงผลักดันให้เราว่า
ใช่ ก็ก็ก็ให้พี่มาศ
ครับ
สั่งเสื้อ สกิน
อ่า
สมรักคำสิงห์แล้วก็ลายเซ็นผม
ครับ ครับ
ไว้ร้อยตัว เอาไว้ใส่เตรียมมารับผม
โอ้โห
ปีนั้นเป็นปีปีมหามงคล
ครับ
ครบรอบการขึ้นครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าครบห้าสิบปีเพราะฉะนั้นทุกคนสมาคมมวยตั้งใจที่จะเอาเหรียญทองถวายเป็นให้พระองค์ท่านเพ้ราะมันความตั้งใจทุกอย่างสมบูรณ์หมด
ครับ โอ ครับ ทุกอย่างมันใจมันยิ่งแบบทั้งความมั่นใจและก็ทั้งความภาคภูมิใจที่พระองค์ท่านเห็นว่าโทรศัพท์มาให้กำลังใจด้วย
แล้วก็มั่นใจมากครับ ใช่ ค่ะใช่หลัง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 ไม่ใช่ละชกเสร็จแล้ว
โชว์เสร็จแล้วเออเออแล้ววันนั้นผู้ชมไปดูแมตช์นี้ครับสักหน่อยหนึ่ง
ชกเสร็จแล้ว
โทรอฟนั้นในรอบรองชนะเลิศนะครับชนะมวยอเมริกามามีปัญหาครับครับแหย่ซ้ายลำตัวครับอ่าครับกระแทกซ้ายเข้าไปลูกนี้
แผลนี่ก็คงจะเกิดจากการโดนเชือกนะฮะถูกับเชือก
ครับหนึ่งสองครับซ้ายไว้หน้ายาวๆครับแม่ขว้างขวาไปเลยครับลูกนี้รัวเข้าไป ชิดมุมนะครับตอนนี้ไล่เข้าไปโทรอฟมีอาการครับเป๋ไปเป๋มาถูกหมัดของสมรักก็อีกหมัดหนึ่ง
เนี่ย พี่ชกสบายแบบ ไม่มีความกดดันเลยเนาะแต่ว่าข้างในผมไม่รู้นะแต่พี่พี่พี่ชกแบบ หลบกล้าเล่นกล้าอะไรหมดนะชกชกชกคือมั่นใจมั่นใจคะแนนมันมันมันก็ไม่ห่างกันไม่ใช่เหรอวันนั้น
ครับ ก็สรุปว่าชนะวันนั้นแปดต่อห้า
ผมสังเกตวินาทีนั้นที่พี่ได้ยินเพลงชาติ พี่ร้องไห้ คือคือเป็นนักมวยไทยคนแรกอ่ะขึ้นไปรับเหรียญทองคนแรกของประเทศไทยครับในการแข่งขันโอลิมปิกที่แอตแลนตา ผมไม่ไม่อยากจะอธิบายความรู้สึกตอนนั้นถ้าผมเป็นพี่นะผมคงแบบ โอ้โหคนไทยทั้งประเทศเราครับไม่ได้ลิ้มรสความรู้สึกนี้ ผมเชื่อว่าพอกลับมาประเทศไทยแล้วก็อะไรต่างๆก็ตามมาเยอะแยะแล้วก็เข้าเฝ้าพระองค์ท่านด้วย
ครับ
มันเป็นความภาคภูมิใจของวงตระกูลนะพี่นะ
ครับผม
พี่ไอเหรียญทองเหรียญนั้นน่ะมันให้อะไรพี่บ้างเนี่ย
ตอนผมไปบาร์เซโลนาเนี่ยผมกลับมาผู้แพ้ผมไม่ได้อะไรเลย
อืม
ไม่มีใครแบ่งตังค์ไม่
เอ้า
ครับ แต่พอผมได้เหรียญปุ๊บผมบอกว่าทุกคนคือฮีโร่ เพราะฉะนั้น ผมได้รางวัลเท่าไหร่ ผมเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งทีม ชัดเจนนะ คนถึงรักผมเยอะ นักมวยถึงรักผม
โอ้โห
สตาฟโค้ชสมาคม
ตอนนั้นอัดฉีดของรัฐบาลของอะไรต่างๆมัน
คือรวมๆแล้ววันนั้นนะครับผมนี่ แบ่งไปแบ่งมา ก่อนจากกันเนี่ยผมเหลือเงิน ยี่สิบเอ็ดล้าน เงินสด ผมแล้วก็ยี่สิบเอ็ดล้านแล้วก็ฟอนตาเนียนจะกลับคิวบา
เงินสดยี่สิบเอ็ดล้าน ครับ
ผมก็หอบเงินสดไปแลกดอลลาร์ไปยัดให้อีกประมาณสองล้านบาท
โอ
ซึ่ง้เงินสองล้านบาทเขาเนี่ย ถือว่าเป็นเศรษฐีที่คิวบาเขากลับไปนี่ครอบครัวแกสบายเลยซื้อบ้านหลังหนึ่งแล้วพรรคพวกเราเนี่ย
ครับ
ก็ happy หมดนะครับนักมวยทุกคน happy สตาฟโค้ชหมอนวดทุกคนซื้อรถซื้อมือนวดเนี่ย
หมอนวด <laughs> อ๋อ
หมอเอ่อเรียกหมอนวดหมอนวดประจำตัวผมอะ
เป็นมุมเล็กๆที่ไม่มีอาจจะบอกไปแล้วแต่คนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ตรงโตตอนแต่ว่าตอนนี้เรามาทวนความหลังกันนิดนึงว่าผู้ชายคนนี้ได้เงินมากกับแบ่ง แบ่งพี่น้องนักมวยน้ำกันแบ่งให้โค้ชอีก สรุปว่าได้ตอนนั้นยี่สิบล้านเงินสดเนาะยี่สิบเอ็ดล้าน
เหลืออยู่สิบ ผมผมเรียนสิบเก้าล้านจะพูดในรายการทีวีว่าผมมั่นใจผมคนดีความดีเนี่ยมันจะมาหลายทางแต่ความดีของผมขอให้ตกใส่ลูกเป๊ะวะ
มา
เป๊ะไหมทุกวัน
ผมอ่ะผมมาผมจำได้ <coughs> มาเข้าถึงเรื่องลูกสาวน้องเบสตอนนั้นทำ youtube พร้อมกันตอนนั้นเนี่ยแกลุ้นแบบ อุ้ยพีทนี่นี่นี่ไอ้น้องเบสมันเฮ็ดเพิ่งกันลุ้นแต่น้องลูกสาวเพิ่นว่าได้ได้ยอด
เดี๋ยวจะวิวแล้วได้คนติดตาม
sub ขึ้นยอดวิวขึ้นเปิ้ได้เงินติดตามขึ้น เฮ้าตอนนั้นกับป๊าดลูกชายน้องเบสน้องโบ๊ทเนี่ยน้องไปกาฬสินธุ์ คนเป็นร้อยๆเด็กน้อยมาห่มเล็กน้อยน้อยตัวนั้นไหมเอ้า
อืม
คือดังแต่ว่า เป็นการสั่ง สร้างบุญให้ลูกอีหลีลูกเพิ่นเป็นทองคำอีหลีลูกสองคนนี่ก็สร้าง ตอนนี้มีช่อง youtube คนติดตามสี่ล้านกว่าแล้ว
ไอจีเบสก็ล้านกว่า
ครับ TikTok
ติ๊กต็อกก็สี่ล้านกว่า โอ้โห ตอนนี้แตะบ่ได้เป็นเงินไปท่องมัน
อีหลีนี่พี่น้องแล้วฉายาไม่ได้โม้นี่มันมายังไงพี่
เขาว่าไม่ได้โม้ก็นี่ไงเวลาไปเก็บตัวโอลิมปิก
ครับ
แอตแลนตานะที่ผมได้เหรียญ
ครับ
ไปโอลิมปิกคราวนี้มีความมั่นใจไงครับ
ครับ
นักกีฬาทั่วไปก็อยากตอบว่าเต็มที่ค่ะพยายามช่วยทำดีให้ได้ที่สุดค่ะ
อ๋อ
คุณสุรักษ์ครับ ผมต้องเหรียญทองครับ
ครับ
ผมมั่นใจออกไปคราวนี้ผมเหรียญทอง
อีด
โม้ไหมล่ะ
เออเนาะ
<laughs> ถ้าไปถ้าไปหาประสบการณ์ผมไม่ไปหรอก
อีด อีดจ้า
ยังอีกเลยโอ้ยมาเห็นยังเกาะ
ได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่สมรักคำสิงมาว่าสันดอกหมอนี่มันสิมาท่าตีฉันแล้ว
ฮะ
ว่าขี้โมคักว่าท่านว่า
พ่อใหญ่สิมาตีกับสมรัก สิมาตีเพิ่นยังไหนเพิ่นระดับโลกปานนี้สูก็เลย
ก็ว่าขี้โมเนาะ
เราขี่โม่
ว่าใหญ่เลยส่งเลยแล้ว
เลี้ยงตีไว้ที่หลังยาย
เอ้ยผมถือตีนเพิ่นอยู่แล้วเขาไปนั่งไปนั่งยาย
เลี้ยงเลี้ยงตีไว้ที่หลังเลี้ยงตีไว้ที่หลัง
โอ้ยสวัสดีจ้าคุณสมรัก
สวัสดีครับผมสวัสดียายมากินข้าวกัน
เอาเชิญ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 นั่ง โอ้ยครับพี่น้องครับอันนี้แกงเห็ดรวมนะพี่น้องนะ
โอ้มันนี่ได้กินนั่งฟ้าไว้เนี่ยปกติกินได้อีเถาอยู่บ้าน
ตอนนี้ พี่สมรักเฮ็ดอีหยังครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้บ่บ่ได้ก็มีงานมีหยังก็เฮ็ดไปคืออาชีพก็คือรับราชการเป็นทหาร
โอ้อยู่แล้ว
นะครับเป็นอยู่แล้วแล้วก็ยามมีงานแสดงงานละครถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็ไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังก็นั่งเบิ่งผลงานลูกๆไป
อืม
เฒ่าแล้วนะครับแต่ว่า บ่แน่อะ รอให้เขาเลือกตั้งสมาคมมวยสากลสมัครเล่นชุดใหม่ไม่แน่
ครับ
ผมอาจจะเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ช
โอ้
ทีมชาติไทยครับ
ผมผมวันนี้ผมนับหนุนเลยอันนี้ทุกมือนี่พี่น้องครับผู้ชายคนนี้วีรบุรุษเหรียญทองของเราคนนี้นะเฉพาะลูกสาวที่ซื้อบ้านให้ใหม่แล้วก็ทำบ้านใหม่ตอนนี้สองหลังติดกัน ภูมิใจมากๆทุกวันนี้ช่องคำสิงแฟมิลี่ยอดคนดูครั้งหนึ่ง เกือบล้านนะผู้ชม แล้วก็ทำอะไรก็ถูกใจไปหมดนะคือยอดคลิปก็เยอะไปหมดเพราะฉะนั้น พ่อเขาก็ให้กำลังใจมาตลอดทำมาตั้งแต่ช่องเล็กๆกับแม่เนี่ยเบื้องเบื้องหลังเนี่ยผมผมไปด้วยตลอด ก็ถือว่ามันนี้ประสบผลสำเร็จมากๆได้ อ้ายไส้มานั่งคุยน้ำพี่น้อง
มานั่งซอยกัน
ก็ถือว่าอ้ายเพิ่งกับมีน้ำใจเด้ผมบอกอย่างเพิ่งกับ ทู่ปุ๊บโอ้เพิ่นมาให้นะครับอันนี้มีแฟนคลับหลายๆคนอยากรู้เรื่องราวนะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆแล้วก็โดยเฉพาะนี่ครับน้ำปลาร้าปรุงรสตราตำมั่วนะครับสูตรต้นตำรับนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาขาทั่วประเทศนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับมีแบบนี้ครับขนาดสี่ลิตรครับหาซื้อได้เลยนะครับขนาดประหยัดซื้อมาแบบนี้ครับตามร้านอาหารก็อร่อยหรือว่าช่วงกักตัวช่วงนี้ซื้อเอาไว้ที่บ้านนะครับกินยาวๆนะครับหรือว่าเป็นขวดเล็กนี่นี่นี่แบบนี้นะครับพี่น้องครับฝากไว้นั้นนะครับซื้อได้ตามที่ร้านตำมั่วแล้วก็ตามเพจแล้วก็เบอร์โทรตรงนี้นะครับขอบพระคุณมากๆผู้ใดตามกระแสเป็นพี่สมรักเมื่อกี้นะครับ
อืมนี่วงตามมาแซ่บ
อืมโอ้ขอบคุณอ้ายเพิ่นเลยอันคุณยายที่ไปส่งอ้ายเพิ่นอยู่บ่
นี่ สิไปส่งพังคุณแล้ว
ออกมาจากคุณเมื่อกี้ที่กลับกลับไป
มาจากคุณสิพาเราไปเบื้องสวนสันเด้
ไปไปไปก่อนจบ
มืดมืดดิมืดดิ
เออเออเออไปไปไป
แม่พาเราไป
ไป
อ่ามาติดตามล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับครับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่สมรักนะครับไอเด้อขอบคุณครับโอเคโอเค
โอ้ย
ไปไปไป
เฮ้ย
เก็บเลยมาครับไป
เอา
ไอ้ผมครับ
เดี๋ยวแกล้งพี่สมรักนะครับแกล้งพี่สมรักแกจะทำไงนะฮะ
เดี๋ยวพีทหายไปรับอ่ะ
เอาไอ้บ่ บ่เฝ้าดิ
ฮะ
บ่เฝ้าบ่
เปล่า
เอา
ผู้ใดมันรับเลยนะ
เอาบอกได้ไปเอาเรือบนว่างใดนี่
เออ ว่าเดียวมากอ่ะคลิปมันต้องออกเลยนะ
นั่น มึงล่ะออกความเห็นน่ะ
หายไปลบลบหมดเลยน่ะหายไปลบหมดเลย จะไปดูไล่ มันเครียดอยู่เนี่ย
โอ้ยเล่นจังน้อยบ่ได้บ่ไอ้
ฮะลบลบแล้วก็ต้องออกแล้วผมสาดมาเนี่ย
เอาลบลบสวนปิดปิดปิด
ลบลบไป
เอาลบลบเฮา ไปไปปิด โอ้ยว่าจะไปแข่งไอ้เพื่อนพอดีศูนย์ไปขึ้นไปซอยเพื่อนไปซอยบักโจ้ไปซอยตัวไปโจ้
วงใส่ตัว นี่ผมต้องไปเอาเรื่องมามึงว่าว่ารู้เรื่องบ่ฮะ
ผมบ่กล้าถีบมึงดอกโจ้
ฮะ
ผมบ่กล้าเห็นอย่างมึงดอกมึงตัวน้อย
บอกจัง
ก่อนรับเข้ามา
ไปธุระ ไปธุระ
ไอ้ ไอ้ไปซอยเพิ่นนะครับ ไอ้ยินไปซอยเพิ่นแน่
พี่น้องสุดท้ายก็ได้หยอกได้ ได้แกล้งเพิ่นครับพี่น้อง จริงแล้วเป็นคนดี
ฮัลโหล
เมื่อนี้ได้ฟังเรื่องเล่าของเพิ่นแล้วรู้สึกดีใจมากๆเพิ่นเป็นคนมีน้ำใจ ขอให้เพื่อนเอ่ยปากผู้ชายคนนี้ขอให้พี่ให้น้องเอ่ยปากสำหรับผู้ชายคนนี้คำว่าไม่ไม่มี
เออ
ศูนย์ต่อเลย
ลบคลิปออกเลยนะ
โอ้ยบ่ได้ตั้งใจ
อันเจ้าคลิปผมออกเนี่ย ผมเป็นพยานเลยผมผมฟ้องก่อนเลยสามร้อยล้านคลิปนี้ออกไป
โอ้ยไอ้
แล้วตอนนี้มัดจำผมยี่สิบบาทพ่อ
ขอโทษขอโทษไอ้เพิ่นขอโทษไอ้เพิ่นเลยศูนย์น่ะ
ไอ้ขอ ไอ้ขอโทษครับ
เออเอากองไว้นั่นแหละ
โอ้ย